เป็นประธานในพิธี
ตำรวจภูธรจังหวัด ทางปกครองจังหวัดนะในการทำงานบูรณาการร่วมกัน วันนี้ก็มา ประเภทหนึ่งคือยาบ้านะครับ ประมาณ 246,000 พูดคุยพวกเราก่อนครับ เชิญครับ
นะครับ อาจจะต้องเปิดห้องนะครับ ที่พักให้เลยแล้วกันดีกว่า นะครับ ในวันนี้เข้าไปในแผ่นดินไทย นะครับฝากพี่มีความทุ่มเท มีความสามัคคี ใช้อาวุธ นะครับ แต่ทิ้งของกลางไว้ให้เรามานั่งนับเม็ดกัน นะครับก็ไม่
ตั้งแต่เวลาช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับ หลังเวลาธงลงนะครับ หรือเวลา 246,000 เมตรเศษนะครับ มูลค่ารวมอย่างที่
จับต้องถือก่อน
เอา
ค่ะในการ test ครั้งนี้นะคะ เราก็จะมี สอบเบื้องต้นก่อนนะคะ จะมีด้วยกัน3ขวดนะคะ จากสาร A สาร B แล้วก็สาร ในการ test ทั้ง3ขวดแล้วขวดที่3เนี่ยจะ
ต้องใช้3 ขวด
ต้องใช้3ขวดค่ะ เป็นการ confirm ค่ะ confirm ค่ะ จะทำปฏิกิริยา ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินทันที อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำ
คือ standard
Standard ค่ะ อันนี้คือเราไม่ได้ใส่อะไรเลย แต่ให้ดูว่าการเกิดปฏิกิริยา เพราะนั้นในการตรวจเบื้องต้นนะคะ ก็ขออนุญาตนำเรียนผู้บังคับบัญชาแล้วก็สื่อมวลชนว่าในเบื้องต้นนี้ของกลาง น่าชื่อว่าเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนนะคะ แต่ว่าในการตรวจเพื่อทราบว่าเปอร์เซ็นต์ความบริสุทธิ์นั้นเราจะต้องเข้าเครื่องตรวจ ทางวิทยาศาสตร์อีกทีหนึ่งค่ะค่ะ อันนี้
หมายจับได้นะครับ แต่ว่าจากนี้นั้นก็จะไม่สามารถที่จะให้เห็นพระบรมพิไทยหรือ ในการจับกุมแล้วก็ดำเนินการจับกุมต่อไปนะฮะก็ การทำงานในครั้งนี้นะฮะก็คิดว่า800 กิโลนะฮะก็ตอนนี้ทราบตัวแล้วฮะเป็นคนจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นคนหนองสลายนะฮะขออนุญาตกว้างๆประมาณนี้นะฮะแล้วก็เราสามารถได้ ทำการสืบสวนรู้เส้นทางในการเดินทางนะครับมารับก็คือเขามีประวัติ ของการ ค้ายาเสพติดเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาอยู่แล้วฮะ